เพราะว่าโลกใบนี้ มีรักของเธอใช่ไหม ทุกอย่างจึงสดใส
พี่ปารมีไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆนะคะโดนแซวหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยไม่เอาอ่ะพี่เหนื่อยแล้วอ่ะคือพี่อยากพักแล้วอะจ้ะ
ไป ตามใจอ่ะเช็ดมือด้วยค่ะ อ่ะทิชชู่หยิบเช็ดเองเลย
เออ หนูดี
คะ
จันเจ้าเขาชวนหนูดีไปงานเลี้ยงสู่ศิษย์หรือยังจ๊ะ
ชวนแล้วค่ะ แต่ว่า
แต่อะไรจ๊ะ
แต่ หนูดีคงไม่ไปอะค่ะ
ทำไมอ่ะ หนูดีรู้เปล่าว่างานเลี้ยงสู่ศิษย์เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยไปกันเพียบเลยนะแล้วมีแต่แก๊งเรานั้นเลย
คือ หนูดีไม่มีชุดใส่อะค่ะ
ไม่มีชุดใส่
เบาๆสิคะ
ก็เลยไม่ยอมไปงานเลี้ยงสู่ศิษย์เนี่ยนะ
มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับหนูดีนะคะพี่แต่พี่อย่าบอกจันเจ้านะคะไม่บอกนะคะ
โหหนูดีเรื่องอย่างเงี้ยต้องบอกจันเจ้า
ไม่ได้ค่ะพี่อย่าบอกเด็ดขาดเลยค่ะ
ต้องบอกจันเจ้าเนี่ยจะได้หาชุดให้หนูดีใส่ไง
ไม่เอานะคะพี่
จันเจ้า
พี่บารมีหนูดีขอค่ะพี่
จันเจ้าหนูดีไม่ยอมไปงานเลี้ยงสู่ศิษย์เพราะว่าไม่มีชุดใส่ พวกเราหนูดีไม่ยอมไปงานเลี้ยงสู่ศิษย์เพราะไม่มีชุดใส่
หนูดี พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงจะไม่ไปงานจันเหรอ
ไม่ได้ไม่อยากไปนะ แต่ ฉันไม่มีชุดใส่อ่ะ
โหยเหตุผลแค่นี้นะ
ใช่
เพื่อนๆทำยังไงกันดีหนูดีจะไม่ไปงานฉันเพราะไม่มีชุดใส่
ทำไงดีทำไงดี
ทำไงดีทำไงดี
อย่างนี้ต้อง
อย่างนี้ต้องจับทวงนะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก่อนทุกคนฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เอาไม่เอา ระวังลื่น โอ๊ยไม่เอา
โอ้ยชุดนี้ก็สวย น้ำมะลิมีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ก็ใช่สิจ๊ะน้าเป็นนางโชว์เนี่ยก็ต้องมีชุดเยอะหน่อยแหละ แล้วชุดทุกชุดนี่น้าตัดเองนะ แล้วหนูๆทุกคนนะ อยากได้ชุดเฉียวเปรี้ยวสะดุดต้องชุดน้ำมะลิ เดี๋ยวน้าตัดให้
นี่บอกแล้วนุดีว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ อยากได้ชุดแบบไหนนะ จะเปรี้ยวจะหรูยังไงนะ ให้บอกน้ามะลิ เดี๋ยวน้ำมะลิจัดการให้สบายมากเลย
เฮ้ยจริงเหรอ ขอบคุณมากนะคะน้ำมะลิพวกเธอทุกคนด้วยนะ ขอบคุณจริงๆอ่ะ
แล้วต่อไปนี้นะ ถ้ามีเรื่องอะไรอย่าเก็บไว้คนเดียวล่ะ ต้องบอกพวกเราให้หมด
ใช่ใช่ไม่อย่างนั้นอ่ะ เราจะเป็นเพื่อนกันทำไมจริงไหมล่ะ
จ
ริงไหมจริงไหม
ใช่แล้ว
โอเคจะได้ช่วยเฮ้ยดูดิ ชุดนี้ฉันว่าเหมาะกับหนูดีนะ
ใช่แล้วชุดนี้เหมือนเจ้าหญิงเลย
ชุดนี้มีตำนานลูกนี่ชุดน้าใส่ทีไรนะพ่อไอ้ต้มมัดนี่น้ำลายไหลตลอดขอแต่งงานก็ชุดนี้แหละ ชุดนี้ขอแต่งงาน
มันบาน
แต่ไอชุดนี้นี่สิจ๊ะ ใส่ทีไรพ่อไอ้ต้มมัดน้ำลายหกน้องทุยทุกทีเลย
เอาหน่อยเว้ยเอาใหม่นะสี่จังหวะนะค่อยๆถอยเป็นสี่เหลี่ยมนะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก้าวไม่ต้องกว้างนะเพราะว่าผู้หญิงเขาใส่ชุดราตรีนะนะ1 2 3อ่ะ1 2 3 4 1โอ้แกถอยผิดอีกแล้วเอาใหม่เอาใหม่ดูดีๆดูดีเอานะ1ยัง1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 1โอ้ยโทษแกก้าวขาซ้ายดิวะเหยียบเท้าอีกแล้ว
ก็แกเต้นเร็วอะ
เร็วยังไงนี่ช้าแล้วอะโหถ้าแกเต้นงี้แกไปเต้นกับสาวๆเขาได้ไงวะ
เฮ้ย
มาแล้วค่ะ
โอ้ยนางฟ้ามาจากไหนเนี่ย
ขอนำเสนอนะคะ สาวๆจากห้องเสื้อมะลิคูตู
สวยทุกคนเลยครับ
ชมแม่นะคะแม่ได้ยินเบื่อแล้ว
เฮ้ย อย่างนี้นี่ต้องไปขอเต้นหน่อยแล้วอะโอ้โหเปิดเพลงเปิดเพลง
ดูมันดูมัน
เข้าไปก่อนนะ
โอเคดูมันดูมันดิ เต้นก็ยังไม่ค่อยจะได้เลย รอเต้น
น้องเพียงครับ ให้เกียรติพี่เต้นสักเพลงนะครับ
เต้นไม่เก่งนะคะ
อ๋อเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าพี่เนี่ยก็เต้นไม่เป็นเหมือนกันครับ
งั้นได้เลยค่ะ
ไปด้วยกันได้ไปด้วยกันได้
จะไปดี
น้องศศิครับให้เกียรติพี่สักเพลงได้ไหมครับ
ศศิเหรอคะ
ครับ
อุ้ย ได้เลยงั้นรีบไปกันเลยดีกว่าค่ะ
เต้นโชว์หน่อยลูก
ราคานะ
โค้งให้ใครอะคะ
ทั้งสองคนเลยครับ
อ๋อ แต่ว่าจะเต้นสองคนไม่ได้นะคะต้องเลือกแค่คนเดียว
เออ
งั้นพี่ปามีชุดนันจ้าไปเต้นนะคะ นูดีเต้นไม่ค่อยเก่งอะเต้นไม่เป็นเลยด้วยซ้ำ จันจ้าไปเถอะ
ให้เกียรติพี่นะครับจันเจ้า
ยินดีค่ะ
นี่มาแล้วเว้ย
จ๋า
นั้นเต้นกับต้นมัดนะ
จัดให้
ไปเลย
เลย
ไม่เก่ง
น้องลูดี
คะ
ไม่ออกไปเต้นเหรอคะ
นูดีได้ไม่เป็นหรอกค่ะ
โอ้ยจังหวะมัน ไม่ยากไม่ยาก นางมะลิพูดคำเดียวไม่ยากมานี่มาน้าสอนให้มา เต้นไม่เป็นไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาสอนกันได้มานี่มา น้องดีอย่างนี้นะจ๊ะนี่ไงขาค่อยๆก้าวจ้า ได้ โอ้ย
ขอโทษค่ะอ้าวน้ำมะลินะ
ไม่เป็นไร
เจ็บไหม
ขอโทษ
ไม่เป็นไรจ้าน้องรู้ดีไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจกัน
โอเคใช่ไหมครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
หนูดี ให้เกียรติพี่นะเดี๋ยวพี่สอนเต้น
ค่ะ
อย่างนี้ดิ
พี่จันเจ้าครับเต้นกับต้นมัดนะ
ได้สิคะ
เสียงเพลงจากไหนอะ
ไว้พี่รถนี่ ดูสิ นางจันเจ้ากับไอพี่ปรมีอ่ะ
โอ้ยนี่ มันนึกว่าบ้านมันหรือไงเนี่ยฮะ
แกล้งมันเลยดีไหมพี่
เอาไงอะ
ไม่ยากหรอกนะ
ลำยอง
ขา
นี่สร้อยคอในชุดนี้หายไปไหน
ไหนคะ อ๋อแล้วอาจจะอยู่ในกล่องใบอื่นก็ได้นะคะ
ไหนลองดูสิ
ค่ะค่ะ
จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกง